เวลาทำบาปแล้วใจเราจะไม่สบาย ทำบาปแล้วจะวิตกกังวล หวาดกลัวกับโทษที่จะตามมา ถ้าไม่ทำก็จะไม่รู้สึกเดือดร้อนเฉยๆไม่กังวลว่าใครจะรู้หรือไม่ว่าเราได้ทำผิดหรือไม่ เพราะเราไม่ได้ทำผิดใครจะมากล่าวหามาว่าอย่างไรเราก็ไม่เดือดร้อน เพราะเราไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ได้ทำบาป แต่ถ้าเราทำบาปแล้วถึงแม้ไม่มีใครเขาจะมา มากล่าวหาเราก็ไม่สบายใจ กลัวเขาจะรู้ เวลามองหน้าใครก็มองไม่สนิทใจ แล้วก็กังวลว่าจะมีใครมาตามจับเราไปลงโทษหรือไม่ ทำบาปปั๊บนี่ผลเกิดขึ้นเหมือนกับบุญทันที ทำบุญปั๊บก็เกิดความสุขใจ พอทำบาปปั๊บก็เกิดความร้อนใจขึ้นมาเกิดความไม่สบายใจขึ้นมา แล้วมันก็จะติดไปนานทุกครั้งที่เราคิดถึงบาปที่เราทำไว้มันก็ทำให้เราไม่สบายใจ เหมือนกับทุกครั้งที่เราคิดถึงบุญที่เราทำไว้มันก็ทำให้เราสุขใจ บาปมันตรงกันตรงกันข้ามกับบุญ และเวลาร่างกายตายไป บาปนี้ก็จะเป็นตัวดึงให้เราไปเกิดในอบายกัน ถ้าบุญไม่มีเลยถ้าไม่มีบุญมาต้านมาดึงไว้ ถ้าบาปมีกำลังมากกว่าบุญ บาปจะดึงดวงวิญญาณของเราให้ไปเกิดเป็นเดรัจฉานบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้าง เป็นนรกบ้าง แต่ถ้าเรารักษาศีลห้าได้ละเว้นอบายมุขได้ โอกาสที่เราจะไปเกิดในอบายนี้แทบจะไม่มีเลย แล้วถ้าเราทำบุญอยู่อย่างต่อเนื่องแล้วรับรับประกันได้ว่าไม่ต้องไปเกิดในอบาย ถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะพลั้งเผลอทำทำบาปบ้าง แต่บุญถ้าที่เราทำอยู่เรื่อยๆนี้มันจะมีกำลังมากกว่า แล้วมันจะดึง ใจดวงวิญญาณของเราให้ไปรับผลบุญก่อน ส่วนผลบาปนี้รอลงอาญาไว้ก่อน รอเวลาที่บุญมีกำลังน้อยกว่าบาปเนี่ย ถึงจะถูกไปจับไปลงโทษต่อไป